Good evening Friday evening. Today เราจะมาข้ามไปที่สเปนนะครับ Winery Navarra ตัวนี้เป็นกราเนเช่กับเทมปานิโลผสมกันนะครับไม่ได้ชิมสเปนมาค่อนข้างนานแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูวันนี้decant ไว้ค่อนข้างนานนะฮะ ซึ่งกลิ่นที่ได้ตอนแรกเลยเนี่ย โอ๊กกระโดดออกมาแบบชัดมากนะครับ แล้วก็สีของน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะออกม่วง ม่วงอ่อน ม่วงอ่อน วันนี้ก็เลยตัดสินใจเสิร์ฟกับโปรนะฮะ <laughs> โอเค กลิ่นอย่างที่บอกนะครับ มีกลิ่นโอ๊กและหนังสัตว์เล็กน้อยนะครับ เด่นออกมา คือขวดฉลากเนี่ยดูธรรมดานะฮะ แต่รสชาติไม่ธรรมดา ดีจริงๆ ตรงนี้ อร่อย